สวัสดีค่ะ ชุดนะคะ ชุดคอกลมค่ะ แขนสามส่วนแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะ ตรงกลางจะเป็นผ้าไหมแพรพันทิพย์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีตีเกล็ดดอกไม้แต่งดอกไม้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีดอกไม้อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะดอกไม้นะคะ แล้วก็มีระบายตรงนี้นะคะ แล้วก็มีระบายสองชั้นแบบนี้ แล้วมีสามจีบตรงนี้นะคะ เวลาเราใส่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ดูมีเอวนะคะ ดูมีเอวมีสะโพกนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ เวลาเราใส่ก็ดูเหมือนเราจะแบบดูมีเอวมีสะโพกนะคะ ใส่ขึ้นมาแล้วสวยแบบนี้เลยนะคะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกระโปรงเรียบร้อยเลยนะคะ กระโปรงจะเป็นซิปหลังนะคะ ผ่าหลังนะคะ ซิปหลังผ่าหลังค่ะ อย่างนี้นะคะ เวลาเราใส่ก็คือจะพอดีทุกส่วนเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณพี่ใส่ไซส์สี่สิบเหมือนกันค่ะ ใส่ไซส์สี่สิบนะคะ สะโพกกระโปรงอะไรเงี้ยก็จะเข้าชุดของเขาเรียบร้อยเลยนะคะ ใส่แบบนี้เลย จะอ้วนกว่าใดอีกสักนิดนึงก็ยังใส่ได้นะคะ คือว่ามีหน้าท้องกว่าอีกนิดนึงก็ยังใส่สวยนะคะ เวลาเรามีหน้าท้องอีกนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคุมสะโพกคุมหน้าท้องเราแบบนี้นะคะ ใส่ให้เราดูแบบระบายนะคะ ทรงแบบทรงเสื้อค่ะเป็นระบาย แล้วใส่ขึ้นไปแล้วก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ ตัวที่แม่ค้าใส่ก็จะเป็นผ้าไหมแพรพันทิพย์นะคะ เวลาสั่งก็บอกว่าเสื้อคอกลมเป็นชุดคอกลมค่ะ ผ้าไหมแพรพันทิพย์นะคะ ชุดแยกแยกชิ้นนะคะ เป็นเสื้อกับกระโปรงแยกชิ้นแบบนี้นะคะ ชุดละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ มีไซส์นะคะ สามสิบแปด จนถึงไซส์ สี่สิบหก เลยนะคะ เวลาเราใส่ก็จะสวยแบบนี้เลย คือถ้าเราใส่ไซส์พอดีนะคะ อย่างที่อย่างที่ดาวบอกนะคะ รอบอกจริงเท่าไหร่นะคะ บวกไปอีกสองนิ้วนะคะ รอบอกจริงเท่าไหร่ บวกไปอีกสองนิ้ว แล้วก็สั่งไซส์ได้เลยนะคะ แล้วที่ร้านงานจะเป๊ะนะคะ งานจะตรงตัวนะคะ คุณลูกค้า เวลาคุณลูกค้ามีสายวัดนะคะ วัดรอบอกจริงเท่าไหร่ก็บวกไปอีกสองนิ้วก็จะตรงไซส์ตรงตัวทุกอย่างเรียบร้อยเลย แล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ใส่สวยแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ซื้อไปเลยนะคะ สองพันสองร้อย บาทสวยเปรียบไปเลยนะคะ สวยเรียบร้อยไปเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจเสื้อตัวนี้แนะนำแม่ค้าได้เลยนะคะ สั่งแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ ยินดีให้บริการจ้ะ ชุดนะคะ เวลาสั่งก็บอกว่าชุดอ่าชุดผ้าไหมแพรพันทิพย์นะคะ สีชมพูโอรสนะคะ สีชมพูโอรสค่ะ ไซส์เท่าไหร่ก็แจ้งมานะคะ มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปด จนถึงไซส์ สี่สิบหก ค่ะ ราคาชุดละ สองพันสองร้อย บาท สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ